สวัสดีครับ ข้อมูลในวิดีโอนี้เป็นข้อมูลเชิงเปรียบเทียบในปีที่เป็นเอลนีโญกำลังแรง ข้อมูลนี้มีเพื่อให้ทุกท่านนำไปประยุกต์ใช้ในสวนและหาข้อมูลเพิ่มเติม เพื่อให้ทุกท่านประสบความสำเร็จในการทำสวนในแต่ละปีด้วยนะครับ
ครับทีนี้ผมจะ มาประเมินนะครับ สภาพ
อากาศในปี 2567 ถึงปี 2568
นะฮะซึ่งผมก็จะให้ ในจังหวะของปีนี้เรียกว่าเป็นช่วงของ เอลนีโญกำลังแรงนะครับ ปีนี้การจัดการสวนเราก็จะมีความต่างกันไปอีกนิดนึงนะครับเพราะว่าในปี 2567 เนี่ยเราต้องเจอภาวะของความแห้งแล้งนะครับเรื่องกับการขาดน้ำอาจจะเกิดขึ้นได้นะในปีเราเก็บผลผลิตเสร็จในปี 2566 นะฮะก็เป็นปีที่เป็นปีทองนะครับของสวนที่ชอบจัดเต็มนะฮะก็เรียกว่าบำรุงใบให้เต็มที่เลยนะฮะสร้างความสมบูรณ์ของต้นให้เต็มที่ในปีนี้นะครับแต่ว่าการสะสมอาหารในส่วนของส่วนที่สะสมอาหารเร็วนะครับทำสารเร็วก็จะมีโอกาสออกดอกได้ดีด้วยเช่นกันนะฮะ ถ้าเราทำกำลังต้นเขามาได้ดีนะฮะก็จะทนแรงได้ดีกว่าส่วนที่บำรุงมาน้อยนะครับในปี 67 นี้นะครับก็เรียกว่าในปี 66 เข้าสู่ 67 ก็บำรุงได้เต็มที่เลยนะก็จะเป็นปีที่สวนที่ถนัดทำดอกช้านะในปีนี้ข้อความแตกต่างอีกอย่างหนึ่งนะในปี 2566 เข้าสู่ 67 เนี่ยนะในสวนที่ถนัดทำดอกช้าก็จะมีโอกาสที่จะได้ราคาดีด้วยนะทุเรียนในฤดูก็น่าจะแพงนะครับ เพราะว่า สันนิษฐานว่านะครับในปี 66 เข้าสู่ 67 นี้การออกดอกของทุเรียนต้นฤดูก็จะออกได้ดีนะออกมากออกดกนะครับแล้วก็มีโอกาสที่ทุเรียนในฤดูก็จะเรียกว่า ขาดตลาดหรือเปล่าอันนี้ก็เป็นข้อมูลที่เพิ่มเติมให้นะก็จะเหมาะสำหรับ ส่วนที่ถนัดทำดอกช้านะก็จะเรียกว่าเป็นผลดีนะทำดอกเร็วในปี 2566 เข้าสู่ 67 เนี่ยก็ต้องระวังเรื่องราคากันนิดหนึ่งด้วยนะก็ และในปี 2567 นะก็เรื่องของแมลงจะระบาดมากกว่าโรครานะฮะอันนี้นะครับก็เป็นข้อมูลให้นะแล้วก็เรื่องลักษณะของ ในปี 67 เข้าสู่ 68 ผมก็จะประมาณ
เป็นปีเอลนีโญกำลังอ่อน
สภาพอากาศก็จะวนลูปประมาณนี้นะในช่วงปีบางจังหวะก็จะ เร็วน้อยกว่า 1 ปีหรือมากกว่า 1 ปีนะในแต่ช่วงของลานีญากำลังอ่อนเอลนีโญกำลังอ่อนอย่างนี้นะครับก็จะเรียกว่าในแต่ละช่วงปีนั้นอาจจะ นานมากกว่า 1 ปีก็ได้นะครับ เราสรุปกันนิดนึง นะครับสรุปกันที่ต้นนี้เลยนะครับจะเห็นว่าในปีที่ลานีญานะครับไนโตรเจนในดินในอากาศนะก็จะมากกว่าในปีที่ เป็นเอลนีโญนะแล้วก็ควรรักษาสมดุลในเรื่องของไนโตรเจนให้เหมาะสมนะเราทำได้ด้วยการใช้ฟอสฟอรัสนั่นเองนะก็สามารถรักษาสมดุลของไนโตรเจนได้นะครับก็ในปีที่เป็นลานีญาก็ ไนโตรเจนเยอะเราก็มีการเติมฟอสฟอรัสทางใบหรือทางดินให้กับทุเรียนของเราได้นะครับเพื่อรักษาสมดุลของนั้นเองนะแล้วก็จะเห็นว่าใน โรคราจะมีการระบาด ในช่วงที่ปลายเอลนีโญกำลังแรงนะครับเพราะว่า ช่วงปลายนะเอลนีโญช่วงปลายของเอลนีโญกำลังแรงเนี่ย แล้วจะเข้าสู่ลานีญาเนี่ยเรียกว่า อาจจะมีการระบาด ของโรคราได้เหตุผลของเขาก็คือที่ผมจำได้นะก็คือในปีที่นั้นหากว่าบางส่วนที่ เรียกว่าขาดน้ำน้อยอย่างเงี้ยนะระบบรากอาจจะขาดนะก็คืออาจจะเรียกว่ารากขาดนั่นเองนะครับ แล้วพอเข้าสู่ช่วงฤดูฝนเนี่ยในปีนี้ผมแนะนำเรื่องของการพ่นยาราป้องกันนะไม่ว่าจะเป็นเมทาลักซิลหรืออื่นๆนะที่จะป้องกันนะเรียกว่าในสวนของเรานะบางคนอาจจะใช้ในกลุ่มของ
ไตรโคเดอร์มา
ต้องจัดการเร็วหน่อยนะจะทันหรือเปล่าในเรื่องของการใช้ของเชื้อรากินเชื้อรานะก็ต้องป้องกันจัดการไว้ก่อนเลยนะแต่ถ้าเป็น
กลุ่ม
ที่ผมจัดการอยู่บางครั้งถ้าผมไม่ทันจริงๆผมก็ใช้เมทาลิกซิลนะครับฉีด เรียกว่า เป็นปีที่เราป้องกันได้นะเพราะว่ารากขาดถ้าเรา ใช้เมทาลิกซิลนะครับฉีดพ่นทางดินหรือฉีดพ่นทางใบนะก็ อาจจะผสมผสานกันไปแบบนี้นะครับเน้น1ครั้งนะครับ ก่อนที่อากาศจะปิดแล้วก็มีฝนตกหนักนะครับมาบางทีจะเจอว่า มีปัญหากันคือช่วงอากาศปิดแล้วเราจัดการอะไรไม่ได้นะฉีดพ่นทางใบไม่ได้นะทำอะไรไม่ได้นะแล้วรากขาดแล้วก็อาจจะเป็นจังหวะที่เชื้อราเข้าทำลายตรงนี้ก็ฝากเตือนไว้นะฮะในช่วงของปีที่เอลนีโญกำลังแรงจะเข้าสู่ลานีญาก็ต้องระวังเรื่องของโรคราระบาดด้วยนะครับ และอีกอย่างหนึ่งนะ โรครามักระบาดหนักนะฮะในช่วงลานีญากำลังอ่อนแล้วก็ลานีญากำลังแรงนะครับในจังหวะนี้การจัดการต้นทุเรียนของเราเนี่ยควรให้เป็นไม้เนื้อแข็งมากขึ้นนะ ตรงนี้เดี๋ยวผมเพิ่มเติมข้อมูลให้ในจังหวะต่อไปนะฮะแล้วก็เรื่องของการจัดการเรื่องของแสงการถ่ายเทอากาศในสวนนะด้วยการตัดแต่งกิ่งนะครับตรงนี้ก็ถือว่าเป็นการป้องกันโรครา ไฟทอปธอร่าแล้วก็ฟูเซเรียม เรียกว่าเป็นการจัดการที่ต้นทางนะเราไม่ได้ว่ามาแก้ไขเราเป็นการป้องกันและมีการจัดการที่ต้นทางนะเรื่องของการถ่ายเทของอากาศเรื่องของแสงเข้า ถึงในทรงพุ่มได้มากมีการเปิดช่องให้มีแสงส่องที่ลำต้นหรือโคนนะฮะแล้วก็ มีเรื่องของการจัด ให้ ทุเรียนของเราเป็นไม้เนื้อแข็งตรงนี้นะซึ่งที่เราจัดการไม่ได้ว่าแข็งเป๊กนะก็คือไม่ให้เป็นไม้เนื้ออ่อนอ่ะก็คือให้มีความแข็งแรงมากขึ้นด้วยเนื้อไม้ของเขานะก็จะเรียกว่าทนต่อการระบาดของโรคต่างๆได้เป็นอย่างดีแล้วก็ ใน จังหวะต่อไปก็คือ มาดูการระบาดของแมลงนิดหนึ่งนะในช่วง เอลนีโญเนี่ยหรือฤดูแล้งหรือเป็นจังหวะของช่วงฝนตกสลับกับแดดออกอย่างเงี้ยก็อาจจะมีการระบาดของแมลงมากขึ้นนะก็ ฤดูแล้งนะครับแมลงก็ระบาดได้ดีขึ้นนั่นเองนะแล้วก็เรียกว่า มีผลอย่างไรนะมีผลว่าถ้าทุเรียนของเรากำลังไม่ดีนะแล้วการที่เขาแตกใบอ่อนมาเนี่ย นะครับ กำลังเขาก็น้อยใช่ไหมครับ เขาพยายามจะแตกใบอ่อนนะน้ำก็น้อยด้วยนะครับแล้ว เราต้องเข้าใจว่าผมเข้าใจเลยนะว่าจังหวะที่น้ำน้อยนะ แล้ว การแตกใบอ่อนออกมาเนี่ยผมว่ายอดเขาอร่อยแน่นอน <laughs> นะครับยอดทุเรียนของเราเนี่ยอร่อยมันแน่นอนแล้วก็แมลงเขาก็ เรียกว่าขยายพันธุ์ได้ดีอ่ะจังหวะนั้นก็เป็นช่วง การระบาดของแมลงก็เรียกว่าต้องป้องกันแล้วก็จัดการกันอย่างเต็มที่นั่นเองนะครับ โอเคนะฮะข้อมูลวันนี้ก็ฝากไว้ประมาณนี้นะฮะแล้วก็ จังหวะต่อไปผมก็จะนำข้อมูลต่างๆมา ให้กับ คุณผู้ชมนะที่ติดตามช่องของผมด้วยนะครับแล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ได้เลยนะถ้าเห็นว่าข้อมูลในช่องนี้มีประโยชน์นะครับเป็นกำลังใจแล้วก็สนับสนุนให้ด้วยก็จะขอบคุณมากแล้วเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ